พ่อแม่พี่น้องสิพาพ่อแม่พี่น้องมา เยี่ยงแมงจุจี มาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องหลายหลาย เบิ่งแน่นี่ เยือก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 อยู่ หลายหลายแท้หลายว่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายหลายแท้ เบิ่งแน่นี่แมงจุจีนี่ เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องแมงจุจี แมงจุจี หลายหลายแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแมงจุจีเบิ่งนี่ เบิ่งแน่หลายคักหลายแน่ เบิ่งแน่ แมงจุจี นี่แมงจุจีนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายๆแท้เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ แมงจุจีนี่ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่แมงจุจีนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ เบิ่งนี่นี่หลายๆแท้เบิ่งนี่ เบิ่งนี่นี่เบิ่งนี่ อือ เบิ่งนี่นี่ อือ ป้า โธ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่แม่งเบิ่งในแมงจุจีนี่ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาเบิ่งแมงจุจีนี่ แมงจุจีหลายๆแท้ เบิ่งนี่นี่ อือหือ อือ หือ พ่อแม่พี่น้องที่มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง แมงจุจีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ อือหือ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่แมงจุจีนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งนี่แมงจุจีนี่ หลายแท้เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เงือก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 อยู่ อือ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในควายตัวนี้เบิ่งในพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งในเบิ่งใน เบิ่งพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในเบิ่งในแมงจุจีนี่ แมงจุจีพ่อแม่พี่น้อง ที่มาเบิ่งนำกัน เบิ่งใน เบิ่งในเบิ่งในแมงจุจีนี่ โอ้ยหลายแท้ หลายแท้หลายว่า หลายคักหลายแน่ เบิ่งแน่ เงือกเงือกเงือก เบิ่งแน่ เงือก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 เบิ่งแน่ อืม หลายคัก นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่แมงจุจีนี่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ หลายๆแท้ๆตัวนี้อีกมาตัวนี้อีก เบิ่งแน่ แมงจุจี หลายคัก มาขวยนี่อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นี่แมงจุจีนี่ หลายคักหลายแน่หลายอหลีอหลอ เบิ่งแน่ แมงจุจีพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาขวยนี่อีก เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ความหลาย เบิ่ง ความหลายของเพิ่น เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องขวยนี่ เบิ่งแน่จังจุจี เงียบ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  เงียบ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  เงียบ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 อยู่